ดุษณีสปาชาแนลค่ะ ทักทายสบายดีนะคะ ออกอากาศอยู่ที่จังหวัดยโสธรเหมือนเคยค่ะ วันนี้ฝนตกมืดครึ้มยุงก็เยอะ สวัสดีมีความสุขเด้อพี่น้องทั้งหลาย ขอขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณครูบาอาจารย์จ้า มื้อนี้มาคุยกันเบาๆค่ะ บ่รู้ว่าเบาหรือหนัก <coughs> ตามสถานการณ์ พูดคุยกันนะคะ เดี๋ยว พูดคุยกันหา หาแสงก่อน แสงมันอยู่ตรงไหน ต้องหาแสงมันอยู่ตรงไหน รับ อ้าว แล้วทำไมมันหาไม่เจอล่ะคะ หาไม่เจอ เป็นอย่างไร เขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างไร กดไฮไลท์ ไม่ต้องกดไฮไลท์ เป็นอย่างไร เดี๋ยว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 ตัวนี้ทักทาย หาตัวที่เหมาะเหมาะ ตัวที่เหมาะเหมาะก็โอเคอยู่นะคะ ตั้งค่า ตั้งค่าขายของ ขายอะไรดีขายของขายอะไรดี ตัวจริงเสียงจริง อืม ดอกไม้สวยๆ โอเคค่ะ มาเจอกันตรงนี้ดีกว่านะคะ